สวัสดีครับพบกับอ้ายแสนเกษตรบ้านนาชาแนลของเก่าพี่น้อง เอามื้อนี้พามาเบิ่ง ป่าอ้อยพี่น้องอ้อยน้อยเนาะอ้อยปลูกเดือนตุลาพี่น้อง พันธุ์ขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะพันธุ์ขอนแก่น แปลงนี้ก็ ประมาณสองเดือนเนาะเดือนตุลาก็ได้สองเดือนกว่านี่แหละพี่น้องเนาะมาเบิ่งมาเลาะเบิ่งกันพี่น้อง มาเลาะเบิ่งเนาะเนาะเกิดที่เกิดดีบ่เนาะเกิดที่ ไปเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นตัวเนาะ เกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้องมาเบิ่ง หน่อน้ำกันอ้อยพันธุ์ขอนแก่น ขอนแก่นพี่น้องหน่อหน่อใหญ่อยู่ เกิดดีดอก อ่าคือว่าเกิดดีอยู่หน่อใหญ่หน่อหมุกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ห้องพื้นกันไรละถุงนี่แหละถุง อ้อยพันธุ์ขอนแก่น เกิดดีอยู่พี่น้องนี่แหละ <coughs> เกษตรกรบ้านนาเฮาจังซี่ล่ะ พาเบิ่ง ก็เขียวดีอยู่เด้อ อู้ย่างขึ้นไปขึ้นพี่น้อง ปล่อยหน่อย ยามมื้อแลงก็มาเลาะเบิ่ง ก็ หญ้าก็บ่ทันได้ขึ้นดอกพี่น้องหญ้าบ่ทันได้มีเนาะ ก็มาใส่ไอ้ สามแขวพรวนดินแล้วล่ะไปรอบนึงหญ้าก็บ่ทันขึ้นดอกนี่ ขูดไปแล้วเนี่ย ใส่พีนน้อยพีนน้อยขูดพรวนดินไป รอบนึงแล้ว หญ้าก็บ่ทันได้ขึ้นก็ดีอยู่ดอก บ่มีหญ้า ดีอยู่พี่น้องคันมีหญ้าก็โอ้ยก็สิเฮ็ดจั่งใด ก็สิ พุ่นละไปเบิ่งแปลงถัดไปพุ่นก็ ย่างไปพุ่นละ คันมีหญ้าก็สิ สิเอาหญ้าทันบ่อ้ายแสนก็ได้เวลาก็น้อยพี่น้องเนาะ กลางวันก็เฮ็ดการเฮ็ดงาน ก็ได้เฮ็ดมีเวลาแต่เสาร์อาทิตย์เนี่ย ครับยามมื้อแลงจังซี่ล่ะพี่น้องเนาะ <coughs> เลยออกมาเลาะเบิ่ง นั่นก็สิได้มานอนเฮ็ด ล่ะคันมันหญ้าหลายเนาะ <coughs> ได้มาอั่น นอนทุ่งนอนนาพี่น้องพุ่นเถียงนา นั่นมันก็มานอนอยู่เถียงนาพุ่นล่ะ มาเฮ็ดเวียก ส่วนทางพุ่นก็ ถือว่าเกิดดีอยู่พี่น้อง อ้อยใส่รถปลูกเนาะซุมื้อนี้ก็สบายแล้วเนาะบ่ได้บ่ได้แบกบ่ได้หยังลงร่องคือเก่าพี่น้องใส่รถ ใส่รถปลูก รถปลูกมันก็มาตรฐานอยู่ใส่รถปลูกมาตรฐานพี่น้อง ก็เกิดดีเพราะว่าเราก็ป้อนเองเนาะพี่น้อง ป้อนอ้อยป้อนหยังก็ป้อนเองเอาเองคือว่าเราลงสม่ำเสมอก็เกิดดีอยู่ อ้อยก็ได้ บ่ได้เปลี่ยนสายพันธุ์ใหม่อยากปีหน้าก็สิอยากเปลี่ยนสายพันธุ์ใหม่อยู่อ้อยก็ได้ อันนี้ใส่ มันบ่ได้มีแต่พันธุ์ขอนแก่น เป็นพันธุ์เจ้าของบ่ได้ซื้อพันธุ์นะครับพี่น้องก็เองพุ่นอันที่เหลือ อันพันธุ์ที่เหลือตัดเอเอามาปลูกเบิดพี่น้อง นั่นก็สิไปขายเงินสดเอาล่ะ เป็นพันธุ์ขอนแก่น ขอนแก่นเนาะพูนซุ่มเพิ่นอ้อยใหญ่ เอาตัดนั่นล่ะมามาปลูก ก็เหลือ ว่าสิลองสายพันธุ์ใหม่คือเพิ่นอยู่สายพันธุ์อิหยัง พันธุ์เคอิหยังล่ะอิหยังดูพันธุ์ลำใหญ่ๆคือเพิ่นอีเขียวยักษ์หยังใหญ่เด้ อยากลองพันธุ์ใหม่อยู่ปีหน้าเนาะอ้อย ไอ้แสนก็ นี่ล่ะเอาแต่พันธุ์เก่าพันธุ์เดิมนี่ล่ะ พันธุ์เก่าพันธุ์เดิม พี่น้องเนาะ มาเลาะเบิ่งพี่น้องนี่ล่ะยามมื้อแลงก็มาเลาะเบิ่งอ้อย ธรรมดาเนาะเฮาบ่มีเวลามาเบิ่งก็มาเบิ่งยามนี้ล่ะเบิ่ง มันเขียวมันเกิดดีเฮาก็มีความสุขก็เอออิ่มอกอิ่มใจเลยพี่น้องผลผลิตเฮาก็คือเนาะ เอา นะย่างเลาะเบิ่งอีกพี่น้องเบิ่งมันสิงามงาม พุ่น แปลงยาวขึ้นไปพุ่นเลยพี่น้องแปลง อ้อยน้อยอ้ายแสน อ้อยน้อยพี่น้อง สองเดือนงามบ่พี่น้องงามบ่ คันเฮาพรวนดินได้ได้ไถเตรียมดินได้มันก็งามสิล่ะพี่น้องนะยามเฮาปลูกก็ได้เนาะเตรียมดินได้รองพื้นได้เนาะ ก็หน่อใหญ่เขียวงามสิล่ะ ก็ดูมาเบิ่งเอาสิจังซี่ล่ะพี่น้องดูเบิ่งหม้องใดบ่เฮ็ดหม้องใดบ่งามก็ซ่อมแซมเอา เอา รอเบิ่งป้าอ้อยหน่อยครับพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องซ้ำนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์อ้ายแสนเกษตรบ้านนาได้พี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แสนนะครับเนาะเอาลาพี่น้องไปซ้ำนี้ครับ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ